ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงนะครับ ก็ และตอนนี้ก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Subscribe นะครับ ขาดแค่อีก Subscribe เดียวเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อีกหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆสำหรับผมนะครับ อ้า หนึ่งพัน subscribe ครบแล้วครับ ครบแล้วนะครับกับ หนึ่งพัน subscribe นะครับ โคตรดีใจอ่ะ มันรู้สึกภูมิใจมากๆเลยครับ กับ หนึ่งพัน นะฮะ หนึ่งพัน subscribe สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมวันหนึ่ง Channel วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับ ในการฉลอง หนึ่งพัน Subscribe นะครับ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นข้างนอกบ้างเพราะว่าผมทำงานแต่ข้างในห้องอย่างเดียวเลยนะครับ และต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กดติดตามผมจนครบ หนึ่งพัน Subscribe นะครับ ก็รู้สึกดีใจมากนะครับ เลยตื่นเต้นเลยออกมาข้างนอกเลย แบบนี้นะครับอ่าซึ่งตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยสักคนหนึ่งสวนสาธารณะนะครับ และเป็นการดีเลยนะครับ ในช่วง หนึ่งพัน Subscribe นี้ก็จะมีการขายอุปกรณ์ลดการสั่น GoPro และโฟนนะครับ โทรศัพท์นะครับ ซึ่งมันเหมาะเจาะพอดีเลยนะครับ ก็เข้าอีกไม่นานนะครับ อุปกรณ์ก็จะวางขายครับ ตอนนี้กำลังระดมทุน แล้วก็คิดต้นทุนว่าจะมาขายเพื่อนๆให้ถูกๆที่สุดนะครับ และในโอกาสแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูสมัยตั้งแต่แรกๆที่ผมทำเกี่ยวกับ how to make นะครับ แล้วก็รายการต่างๆนะครับ ลองไปดูเลย เป็นไงบ้างครับกับพัฒนาการในการทำคลิปของผมนะครับ ก็ทำตั้งแต่สมัยหนุ่มๆนะครับ ตอนนี้แก่แล้ว แก่จนหนวดขึ้นแล้ว และสุดท้ายนะครับก็ฝากด้วยในกันนะสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่ได้ไปกดติดตามที่เพจวันหนึ่ง Channel นะครับก็เข้าไปกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆของวันหนึ่ง Channel นะครับและสมาชิกที่เข้ามาดูวันครั้งแรกนะครับ ก็ ตอนนี้ผมฉลอง หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับ และคุณเป็นคนต่อไปนะครับ ที่จะทำให้ผมมียอด Subscribe เพิ่มมากขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามที่ช่องวันหนึ่ง Channel ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย